จอเอะเจะ จอเออเจอ เจะเจอ กอแอะแกะ พอแอะแพะ แกะแพะ ตอโอะโตะไม้ตรีโต๊ะ ตอเอียงอเตียง โต๊ะเตียง กอเอาะเกาะ กอแองอแกงไม้เอกแก่ง เกาะแก่ง นอโอะมอนม วออัววัว นมวัว กออางอกาง กอเองอเกง กางเกง สอเอือเสือ ดออำดำ เสือดำ ลออูกอลูก ชออางอชางไม้โทช้าง ลูกช้าง ตออือนอตืนไม้เอกตื่น ตอเอนอเตนไม้โทเต้น ตื่นเต้น ดออินอดิน รออัวนอรวนไม้เอกร่วน ดินร่วน